<laughs> อ่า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 เบาๆลูก เลี้ยงไม่ให้ออกข้างนอกหรอกค่ะเลี้ยงให้อยู่ในบ้าน
ที่ที่เช้าก็ต้องลุกมากินแมวใส่ถุง <laughs> พอกลางวันทำงานก็เอาใส่ถุงเช้าเย็นก็กลับมา ก็ออกมาข้างนอกมันมีตัวอื่นกัด กัดพอกัดเสียตังค์เที่ยวต้องเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลสามพันเนี่ย
ใช่ ไอตัวก่อนหนูก็เหมือนกันเลี้ยงปล่อยแต่ทำหมันนะทำหมันฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยวัคซีนพิษสุนัขบ้าธรรมดาแล้วกลายเป็นว่าแมวตัวอื่นอ่ะเอาพวกหัดกับเอดส์แมวมาติดตายเลย เราก็เสียใจอะเนาะ
ดูกัด
ใช่ เนี่ยพอไอ้ก้าวมันโดนเราก็สงสารมันอีก
ตรงหน้าสงสารแมวแพง แพงจะตาย
ใช่ เอดส์แมวเนี่ยวันละเป็นร้อยนะร้อยห้าสิบฉีด ฉีดน้ำเกลือเข้าไป เพราะมันไม่ยอมกินยาก็ไม่ยอมกินสุดท้ายตาย เสียดาย
ตาย
ไม่รู้จะให้เลี้ยงหรือเปล่าก้าวจะอยู่กับพี่ไหมอยู่ปะ อยู่ไหม เอาโอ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 ้ยเบาๆลูก <laughs> เอาเอาเอา มาสิ มา เร็ว โอ้ไข่ใหญ่ใหญ่ มาหาพี่แม่ นี่ค่ะ ก้าวอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวนะ มองเห็นไหม นี่นะคะ จะเช็ดตัวให้เขานะ อืม หล่อที่สุดเลย อุ้ย ดูสิเนี่ย ดำปีเลยลูกเอ้ย อืม ดำปีเลย อืม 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 ชอบ อ่ะ กล้องไม่เห็นแล้ว อืม เช็ดไปก่อนเนอะ ไปทำวัคซีนกันไหม ไปทำวัคซีนกันดีกว่าเนอะ ทำวัคซีนกันดีกว่าเนอะ ไปไหม พี่รวย พี่รวยรอก้าวก่อนนะ โอ้โห เก่งที่สุดเย้ย เห็นแต่เท้าพี่เนี่ย อ่า เนี่ย เก่งที่สุดเย้ย อืม ทำไมเก่งอย่างนี้ ฮะ อืม อืม โอ้ หงายท้องให้จับด้วย อืม ไหน ไม่มีหมัดนะทุกคน ไตไม่เห็นหมัดเลยนะคะ เขาดูแลตัวเองยังไง สะอาดดีด้วยนะ อืม เนาะ เนาะ ไม่มีหมัดด้วย อืม เก่งจังเลย ก้าวมานี่ก่อนเร็ว อันไหนไปชวนพี่รวยเล่น ก้าวมานี่ก่อนครับ คนเก่งมา <laughs> ซ่อนแอบ <laughs> มา เร็ว มา ก้าวมาเช็ดตัวก่อนเร็ว ก้าวเช็ดตัวก่อนเร็ว
เอาอะไรเช็ดอ่ะ
ผ้าเปียกธรรมดาค่ะ ปกติมันจะมีโฟมอะ โฟมที่แบบไม่ต้องให้อาบน้ำอะ มันจะเป็นโฟมแบบเหมือนมาเช็ดตัวแล้วก็ปล่อยให้แห้งได้เลยอะ <laughs>
ที่จะเอาผ้าเช็ดน้ำ
ระบบปิดมัน มันเลี้ยงดูแลง่ายกว่า ถ้าเกิดเราปล่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็มีพยงพยาธิอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเลี้ยงแบบไปรวยๆมันสะอาด
ไม่โดนอะไร
<laughs> แต่มันจะแบบกลัวๆคนหน่อยแค่นั้นแหละ ถ้ากล้องไม่เห็นก็ขอขออภัยด้วยนะคะ เพราะก้าวเขาอยู่ข้างนอกไงคะเขาก็มีคนเห็นเขาเยอะแยะเนาะ อืม อืม ก้าวเก่งจังเลย ไหนไหนพี่ดูหน่อยสิ พี่ดูหน่อยสิ ขอเช็ดหน้าหน่อยนะ คนเก่ง อืม เดี๋ยวพี่เช็ดหูให้นะ อืม ดูความดำค่ะทุกคน ดูความดำนะ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มา อ่า นั่งก่อน นั่งก่อน อืม พี่ขอดูเช็ดหูหน่อย โอ้ ทำไมเก่งเงี้ย โอ้ย หูก็ไม่ ไม่ดำเท่าไหร่นี่เนาะ อืม อืม โอ้โห ดำปีเลย หูดำปีเลยทุกคน อืม หูดำปีเลย ไม่ต้องกลัวครับ มา พี่หวีให้ เออ ชอบไหม ชอบปะ ชอบปะ <laughs> พี่รวยแอบ <laughs> ทุกคนในขณะที่ก้าว พี่รวยแอบ <laughs> มองเห็นปะไม่รู้ค่ะ ขอโทษนะ อืม อยู่กับพี่ปะ อยู่ปะ อยากอยู่ไหม หืม อยู่เนาะ อยู่เนาะ เราอยู่ด้วยกันเนาะอยู่กับพี่รวยเนาะ นะครับนะครับคนเก่ง คนเก่งเก่งที่สุดเลย โอ้ อืม เนาะ อยู่กับพี่รวยนะเล่นกับพี่รวยนะ นะ ว้ายกินใครเนาะ นะกินใครเนาะ กินใครเนาะ <laughs>